จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอแม่สะเรียง เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สภ.แม่สะเรียงบดทำลายท่อไอเสียรถจักรยานยนต์แต่งซิ่ง เสียงดังสร้างความเดือดร้อน ชาวบ้าน ห้าสิบสอง รายการ หน้าที่สถานีตำรวจภูธรแม่สะเรียง นายวรศักดิ์ พานทอง นายอำเภอแม่สะเรียง ได้เดินทางมาเป็นประธานงานแถลงข่าวผลการระดมกวาดล้าง การปราบปรามการแข่งขันรถในทางหลวงในความผิดอื่นที่เกี่ยวข้อง โดยมีพันตำรวจเอกรัฐวิทย์ วศินพงษ์ธนัช ผู้กำกับสภ.แม่สะเรียงเป็นผู้อำนวยการศูนย์ ซึ่งได้ดำเนินการรวบรวมข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของกลุ่มนัดแข่งรถในทางหลวง การทำบัญชีกลุ่มเสี่ยง กลุ่มร้านค้า ร้านซ่อมรถ ร้านแต่งรถ รวมถึงการตั้งจุดตรวจจุดสกัด กวดขันจับกุมรถที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ท่อเสียงดังดัดแปลงสภาพรถ และร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการตรวจสอบใบอนุญาตขับขี่ประกอบกิจกรรมการร้านค้าซ่อมรถหรือตกแต่งรถในพื้นที่ รวมถึงตรวจสอบอะไหล่รถที่นำมาจำหน่ายว่าได้มาตรฐานอมกหรือไม่ เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่สภ.แม่สะเรียงได้ทำการตรวจยึดจักรยานยนต์ดัดแปลงสภาพรถแต่งท่อดังและยึดท่อไอเสียที่ไม่ได้มาตรฐานจำนวน ห้าสิบสอง ราย พร้อมเชิญผู้ปกครองและเยาวชนมารับทราบการกระทำของเด็กและเยาวชน พร้อมชี้แจงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้ได้รับทราบและ ทำการว่ากล่าวตักเตือนสำหรับการจับกุมนั้นได้แจ้ง ผู้กระทำความผิดดำเนินการแก้ไขท่อไอเสียให้อยู่สภาพเดิม ส่วนท่อไอเสียที่ผิดกฎหมายทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการบดทำลาย ห้าสิบสอง รายการ พร้อมเปรียบเทียบปรับตามกฎหมาย พร้อมกันนี้ตำรวจยังได้ปรับพฤติกรรมวัยรุ่นให้อยู่ในกรอบของกฎหมาย ไม่สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ประชาชน ทั้งนี้วัยรุ่นส่วนใหญ่จะทำการเปลี่ยนและสั่งท่อมาเองทางออนไลน์ในราคา หนึ่งพัน บาทถึง สองพัน บาท จากการดำเนินการมาตรการเชิงรุกการปราบปรามและการขยายผลตลอดจนการเฝ้าระวังกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเดือดร้อนรำคาญ และทางสภ.แม่สะเรียงได้มีการเพิ่มมาตรการที่เข้มงวดและดำเนินการเปรียบเทียบปรับการกระทำผิดแต่งรถท่อดังมีพฤติการรวมกลุ่มสุ่มเสี่ยงต่อความประพฤติที่ไม่เหมาะสมในอัตราที่สูงและหากมีการจับกุมผู้กระทำผิดซึ่งเป็นเด็กและเยาวชน ผู้ปกครองต้องมารับทราบการกระทำของเด็กและเยาวชน มีการตักเตือนหรือทำทัณฑ์บนต่อผู้ปกครอง หากผู้ปกครองปล่อยปละละเลยหรือสนับสนุนผู้ปกครองอาจผิดข้อหาส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควร ส่งผลให้เด็กมีความประพฤติเสี่ยงต่อการกระทำผิดตามพรบคุ้มครองเด็ก ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับอีกด้วย จรินทร์ภาพข่าว จังหวัดแม่ฮ่องสอน PP News Thailand รายงาน
ด่วนครับ ท่านใดสนใจบ้านสวนที่สงบเงียบสวยงาม อยู่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา จำนวน ห้า ไร่ สาม งาน ห้าสิบหก ตารางวา ขายเหมาในราคา ห้าล้านเก้าแสน บาทถ้วน ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม สนใจติดต่อโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 หรือ ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ สาม แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่ หนึ่งงาน หกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละ หกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอดีไลน์ ต้น ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายที่ดินด่วนขนาด เก้า ไร่ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา สี่สิบห้า ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด